สวัสดีครับ ช็อกโก้ครับผม ก็ตอนนี้เราอยู่กันในเรื่อยเปื่อย part ที่สี่นะฮะ กับเกมที่มีชื่อว่า Monster Hunter Third ไม่สิ Monster Hunter Portable Third สิเนาะ เออ ของเครื่อง พี เอส พี นะ แต่ผมก็เหมือนเดิมอะฮะ เล่นผ่าน อี มู นะ ตอนนี้ก็กำลังแช่น้ำอยู่ แล้วก็กำลังจะลุกแล้ว เอาลุก ลุกปุ่มปุ่มสอ๋อ ลืม โอเค อ่านไม่ออก ไป ไปล่าสักสองสาม quest ก่อนนอน เอา เอาอะไรไปดีวะ เอาเปลี่ยนขอไปเปลี่ยนอาวุธแป๊บนึง ผมจะล่าแต่ quest นอกบาร์นะ quest หมู่บ้านอะ คือ คือ ผมไม่เอา quest ในบาร์ แม่งกินเวลาพอสมควรเลย เดี๋ยวนะ เออ save โคตรเก่า save ตั้งแต่เมื่อสักกี่ปีวะ ห้าปีก่อนได้มั้ง เออ ห้าหกปีที่แล้วเนี่ย ไป เดี๋ยว แป๊บนึง โอ้ จริงๆ quest quest หมู่บ้านไม่ต้องสนใจของพวกนี้ก็ได้
はい。
เอาเลยดี
はあまあ、のうそなるもの。
เออ
はあまあ、
ลุยครับ ใครใจหวังแบบ เออ เดี๋ยวฝากถึงคนที่แบบอาจจะเป็นพวกขาจรเสิร์ชคลิปมาเจอคลิปผมนะ ก็ขอบอกไปก่อนเลยว่าคลิปนี้ผมจะเล่นตามไปเรื่อยๆ คือเล่นไปเรื่อยเปื่อยนะ คือแบบไม่ได้โชว์เทพ ไม่มีใช้อะไรทั้งสิ้นนะ คือแบบนั่นแหละ การดักทายพวกชอบเม้นต์น่ะ แบบทำอย่างงู้นสิ ทำอย่างงี้สิ อีดอก เดี๋ยวผมจะทำที่แล้วก็ลืมออก เดี๋ยวผมทิ้งเนี่ยเขียนพิมพ์มา description อีกทีหนึ่ง มันมีคนหลายประเภทอะคุณ แบบบางทีบอกไว้ในคลิปแล้วเขาก็ไม่สนใจแล้วก็เสือกพิมพ์ตอบ เขียนเขียนบอกไว้บ้าง คือถ้าท่านอยากจะหวังอะไรเทพๆก็ channel อื่นนะครับ อืม ไม่ได้ไล่นะ แต่แบบไอ้เหี้ย คือผมไม่ได้เล่นจะโชว์เทพ ไม่ได้เก่งขนาดนั้น เล่นไปเรื่อยอะ อู้ เออ ว่าแต่แม่งอยู่ อ๋อ กระลัว ภาค สี่จี จะออกแล้วว่าของอิงอ่ะ เออ แต่ยังไม่มีเพื่อนเล่นเลย เศร้าจุง เดี๋ยวเอาของฟรีมาใช้เออ ถ้าไม่มีก็แสดงว่าอยู่เบอร์หก เดี๋ยว skip ให้จับเวลาทันไหมวะไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บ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 โว้ยแป๊บแป๊บแป๊บไปเหี้ย จับเวลาก่อนเดี๋ยว โอ้โหตามมาด้วยแม่แม่งเฮ้ยเหี้ย ออกมาเฮ้ย โอ้โหมาถึงพี่ก็ชาร์จได้เหรอ โดนสิอู้ไม่โดนด้วย เอาเอาอย่าหนีดิ โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียเฮีย อุ้ย เกมเนี้ยเป็นเกมที่แบบคือ ถ้าใครชอบก็ชอบเลยอ่ะจริงๆแต่ถ้าใครเกลียดคือเกลียดเลยนะ คืออย่างนั้นแหละฮะ คือแบบแบบ สไตล์เกมแม่งเป็น ค่อนข้างต้องใช้ความอดทนในการเล่นระดับ สูงเลยล่ะ คือเพราะการโจมตีอย่างที่ท่านจะเห็นว่าแม่งไม่ได้โจมตีเร็วๆแบบเกมสมัยใหม่อ่ะเออเหมือนหรือไม่เกมอื่นๆนะนะแต่เกมแอคชั่นอ่ะคือแม่งจะค่อยๆตีแบบเนี้ย คือแบบท่านต้องความอดทนค่อนข้างสูงมาก เนี่ยแม่งยังกว่าจะง้างแต่จะนี่อะไรเนี่ยเออ แต่ถ้าท่านเล่นไปเรื่อยๆจะรู้ว่าจังหวะแบบนี้แม่งก็เร็วแล้ว เล่นคนเดียวแม่งไม่ค่อยมาหรอกผมบอกให้แม่งต้องเล่นกันกับเล่นกับเพื่อนนะโอ้โหโคตรมัน เล่นคนเดียวแม่งไม่ท้าอ้าวกรรม นายอย่าลงไปนอนเร็วขนาดนั้นดิเรากะพลาดเลย อ๋อลืมไป เล่นหมู่บ้านนี่หว่าเออผมลืมปกติเล่นในบาร์ถ้าเล่น quest ในบาร์มันมันมันไม่นอนง่ายขนาดนี้ เออ โอ้ทำไมมันเบาจังวะ <laughs> โอ้ย อะไรวะโอ้ ผมไม่ได้พูดปกติผมก็เล่นแบบเพลินๆน่ะคือแบบ ไม่มีอะไรทำก็มาตีมันเล่นอะของเขิงก็ขี้เกียจหาแล้วเกมมันก็ออกมานานมากแล้วด้วย แต่สมัยนั้นคนยังเล่นเยอะอยู่ไง อุ้ยเฮีย จะตัดหางอะไร มันต้องใช้มันต้องใช้ดาบใหญ่ไม่ก็ขวานนะ ดาบยาวผมตัดไม่ค่อยเก่งเลย เฮ้ยเฮียเฮียขอโทษโจ๊กเกอร์เผลอไปตี เฮ้ยเดี๋ยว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  คนเก่งๆเขาใช้ปลายดาบตีนะฮะ นุบๆอย่างผมก็สันดาบแล้วกันไอ้เหี้ย ตรงกลางดาบ คนเก่งๆเขาตีด้วยปลายดาบ โอ้ย กับหนวดกับดาบไม่ต้องใช้หรอกผมใช้ไม่เป็นไอ้เหี้ย งก โอ้ยตีไม่เข้าแล้ว โอ้ ตัดหางไม่ได้ตัดเขาแล้วกันเอาเหี้ย กำเฮ้ยโดนดิโอ้ยอีเวทเทพ โอ้หนีละไม่ยังไม่หนียังไม่หนี เฮ้ยได้อยู่แหม ลมตีหน้า แมวมึน วิ่งไปดิ เดินดูเชิงด้วยโอ้ คือ แม่มันมันรู้สึกแปลกๆปกติมันจะดุกว่านี้ <laughs> ไอ้เหี้ยปกตินี่แม่งแบบ ยิงเอาตีเอาตีเอาคุณ กำกดผิดคอมโบ ไปละ โอ้ยังไม่เป๋ก็บ้าแล้วตีไม่กี่ครั้งเอง เนี่ยเกมเนี่ยเห็นไหมฮะแบบท่าน คือดาบมันก็ตีเพลินๆไม่ได้นะตีสักพักดาบมันจะหมดความคมท่านก็ต้องมานั่งรับรับรับอาวุธท่านเนี่ยเห็นป่ะ เออ แรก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 ๆก็ขัดใจนะหลังๆเริ่มชินแล้ว นายอย่าอย่าอย่าขู่คำราม อ๋อรู้แล้วทำไมมันง่ายเฮ้ยทำไมมันแบบรู้สึกสบายแม่งไม่มีตัวรบกวนนี่เอง โอ้ไม่อยู่ใกล้เลย คือปกติถ้าเล่นแบบและเล่นแบบ quest ออนไลน์นะแม่งจะมีมอนอื่นมารบกวนแล้วอู้ยเฮียลืม ลืมไปมันชาร์จครบสามแล้ว เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วว่าลืม อ๋อ ถ้าถ้าถ้าเล่นออนไลน์อะ quest ในบาร์แม่งจะมี monster ตัวอื่นมากวนท่านมารบกวนท่านด้วย ไม่ใช่ monster ดีบอส โดนอีกเออเบาเหลือเกิน รู้หมดแล้วล่ะเกมแม่งออกมาโคตรนานเลยห้าปีแล้ว ใช่ผมใช่แหละ อุ้ย โอ้สบายนะ ประหยัดยาสุดๆอย่าหนีได้ไหมวะอุ้ยตายแล้ว ช่างมันอะฟันแล้วไม่สนเฮ้ยมันลืมมันจะเบงโอ้ยโชคดี ดีว่าหยุดได้ทัน โอ้โห อย่างนี้ก็สบายสิคุณ มันจะไม่สบายได้ยังไงเพราะชุดเกราะผมมันไฮแรงทั้งตัวเลยเฮียเอ้ย <laughs> ไอมอนพวกนี้มันระดับต่ำอะ <laughs> โอ้เป๋ละเฮียห้านาทีมั้งเนี่ยโอ้โหอะไรวะ เดี๋ยวดิ อีกคุยก็ไม่จบเลยกลับมาก่อนตามไปเลยไซโคลนไม่ทัน ชื่อแมวผมเองแหละไซโคลนกับโจ๊กเกอร์ ออกมาออกมาเฮีย คือคือไปตรงนั้นเดี๋ยวมันตีโอ้ยเฮีย กด เหนื่อยดิเหนื่อย โอ้ย ไปไม่ได้ครับเดี๋ยวมันเปลี่ยนแมปว่ะ เดี๋ยวดูนะ เห็นไหมตีไม่ได้แม่งเปลี่ยนแมป จะตียังไงเนี่ย โอ้ยหกนาทีกว่าเองอะ ออกมาเอออือหือ ออกมาธรรมดาก็ได้ไม่ต้องกระโดดขนาดนั้น โอ้โหเป่าไม่ทัน อุ้ยกดผิด เจ็บมาสิ เอ้ยหลบหลบหลบ โอ้อุตส่าห์ได้แอทแทกปูตามสิ ตามไปเร็วไซโคเดือดจกมึงไม่ต้องฟุกไอ้มึงจะไปตีทำไมเนี่ยตามมันไปดิโอ้ย เบื่อแมวตัวเองจริงๆ เอออ่ะอ่ะเอาเข้าไปโอ้แทนที่มึงจะ ไปคนเดียวก็ได้วะ นี่ ออกมาออกมาออกออกมาออกออกมาสิวะ เอ้ยตามแล้วตามแล้วตามมาแล้วเออดีมาก นายไปล่อมันไว้สิเร็ว ไม่ได้สายขุดของเฮ้ยโอ้ ไปคุยภาษาแมวด้วยกันเองอีกเหี้ย เฮ้ยตามตามโอ้โหมันแบบมันไม่ได้ถือดาบคู่มาท่าน <laughs> ถือดาบคู่มันกิ้งแล้วตีได้เงี้ย ตามมาตามมา ไซโคลนเร็วๆหน่อยเร็ว ลุมมัน มีเอียอะไรใส่ให้หมด โอ้โหตีไม่เข้า โอ้ดีมากไซโคลนนายล่อมันไว้อย่างนั้นแหละดีมาก โอ้ยเฮีย จบแล้วอะไรวะ พลาดละ ตอนแรกผมนึกว่าจะสักสิบนาที ประมาณ เก้านาทีได้มั้งเนี่ย ช่างเถอะเออดีละ มันจะได้หลายๆตัวหน่อย คิดสภาพผมเล่นตัวหนึ่งแบบ คือปกติเกมเนี่ย มันเป็นเกมที่แต่ละ quest quest หนึ่งนะ คือถ้าท่านตีสดๆอย่างเดียวนะ ต่อให้เล่นกับเพื่อนนะ มันจะกินเวลาแบบ โอ้โห นานพอสมควรเลยแหละ ยี่สิบสามสิบนาทีต่อ quest หนึ่งได้เลยนะ จริงๆ เล่นนานอ่ะ ไอ้เหี้ย บางทีผมเล่นกับเพื่อนผมนะ เล่นจนแบบ มันห้าสิบนาทีอ่ะ ผมเล่นจนแบบสี่สิบนาทีสี่สิบเจ็ดจบ quest อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห คือเล่นมาชั่วโมงเลยอ่ะ ใช้กันจนของหมดอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ย ว่างจังเลย นี่ โอ้ตายแล้ว ไอ้เหี้ยทีเดียวนอน โอ้ ทำไมกินยาแล้ว ทำไมต้องเบ่งกล้าม ผมไม่เข้าใจเกมเนี่ย ดูดูดูแมวมันดีใจ โอ้ย ไอ้เหี้ยแต่เชียร์ไม่ช่วยกูตีเลย เฮ้ย เอามาทำไมก็ไม่รู้ครับ ชุดทำชุดของไฮก็ไม่ได้ เก้านาทีห้าสิบแปด หยิบน้ำแป๊บนึง เอาสักครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะเฮียสักสามตัวพอปะวะ มันต้อง มันเป็นกิจวัตรประจำวันของคนเล่นภาคนี้ครับ เก็บเห็ดเก็บฮันนี่ไอ้เหี้ย <laughs> บางคนก็อาจอาจจะขึ้นไปขุด อาจจะขึ้นไปขุดแร่เนี่ยข้างบนเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ฮะ เนี่ยบางคนอาจจะเดินขึ้นไปขุดแร่แถวๆนี้ผมผมไม่ขึ้นนะแม่งเสียเวลา นี่ นี่มันคือฟาร์มของเราของตัวละครเราฮะ เผื่อบางคนไม่รู้ นี่ตรงนี้เก็บเห็ดนี่ กดไปเลยนี่ เก็บเห็ดฟ้ามาผสมกับเออ เฮ้ยกดผิด เนี่ยมันเอาไปผสม item ได้ ผมจำได้แค่เห็ดฟ้ากับ herb ได้ potion อันนี้ก็เก็บรังผึ้งนะ ผมไม่เก็บมันขี้เกียจ อันนี้ไม่ใช่รังผึ้งดีแมลง ส่วนนี้เก็บนี่เก็บ honey potion ผสม honey ได้ mega potion นี่ กิจวัตร กิจวัตรประจำวันของนักล่านะฮะ วันวันไม่ทำเฮียอะไรฮะ เสร็จปุ๊บแม่งก็มา เนี่ยแหละ เดินฟาร์ม ส่วนตรงนี้รู้สึกจะเป็น ถ้าจำไม่ผิดจุดตกปลามั้ง ใช่ใช่ตกปลา กดได้ปะ หว่านแห อ๋อ ตัวนี้หว่านแห ตรงนั้นมันมีตรงนี้ด้วยไม่ใช่เหรอว่าตกปลา นี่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 แถวนี้ปะวะ แต่ไม่ใช่เว้ย ใช่ มันมีโลโก้ปลา นี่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  เออ นี่ อ๋อ ให้แมวมาตกปลา ถ้าผมจำไม่ผิดผมใช้แมวผมไปล่าเนื้ออยู่ มันได้เนื้อกลับมาปัว โอ้ไม่ได้เลย จังไรมากแม็กกี้ ไปดีมาดีโว้ย อันนี้มันเตาย่างเนื้อครับ อาจจะงงมันทำอะไร มันคือเอี้ยอะไร ทำให้ดู ไป ไปเลยไซโคลน กดที่อะไรลืมแล้ว อ๋อ เฮ้ย พัง มันต้องกด โอ แปลก ใครจะเอาอะเอ้ย อย่างนั้นก็ได้ มันต้องกด โอ หรือสี่เหลี่ยมผมลืมดูขออีกทีดิ อ๋อ กด โอ เฮียผมต้องกดสี่เหลี่ยม แปลกๆ เดี๋ยวเอามาเอาใหม่ เออ มันพอมากับไซโคลนนี่ปกติผมย่างไอ้โจ๊กเกอร์ เนี่ยย่างกับแมวตัวนี้ อู้เสียดายของไปแล้วนั่นเนื้อทั้งนั้น ไป เสียเวลาไหมเนี่ย ถ้าใครเพิ่งเล่นน่ะ ฟาร์มแม่งจะไม่หรูขนาดเนี้ย ฟาร์มมันจะฟาร์มกระจอกกระจอกฟาร์มหนึ่งอะต้องเล่นไปสักพักหนึ่ง จำไม่ได้แล้วว่าสักพักขนาดไหน และอีกอย่างคือกิจวัตรกิจวัตรประจำวันของนักล่าคือการแช่น้ำฮะ ไป แช่น้ำแล้วมันจะเพิ่มพลังได้ ทำให้หลอดเลือดท่านยาวขึ้น จริงๆผมเล่น quest หมู่บ้านแม่งไม่ต้องก็ได้นะ แต่แม่งติดเป็นนิสัยแล้ววะ ไปตัวไหนดีวะ มันสิบสามนาทีแล้ว เอ๊ะนึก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 อยู่แป๊บนึง ไปตัวไหนดี
はい。まあまあ、うん。
อืม เอามังกร โอ้ยมังกรเลยเหรอ เอาดีป่ะวะ ไม่เอาลาทารอสอะเฮียเราเอา จริงๆก็เอาได้นะ กลัวกลัวตายจัง รู้แล้วเอาอะไรดี เดี๋ยวขอเดี๋ยวเอาลาทารอสปิดท้ายแล้วกัน ไอเอาไอโตะลาทารอสเดี๋ยวเอามังกรปิดท้ายแล้วกัน เผื่อบางคนไม่รู้จัก ไปหานากาดีกว่า โอ้ยเพื่อน love เลยอะนากา แต่ถ้าบางคนผมบางคนไม่งงนากาเฮียเลยวะ นากาไซเรนหรือไม่ใช่ครับ นี่นากาคูก้า
はい。
นี่
ほうな
สหายรักเรา
そうなるもの。
สมัยก่อนนี่ล่าแม่งทั้งวันน่ะ แบบทั้งในบาร์ล่ากับเพื่อนไม่ก็ล่าเดี่ยว เอาของมาทำอย่างเดียวเลย ปะ มาล่าตัวนี้ผมถนัดดาบคู่มากกว่า นี่ของฟรีเราต้องเอาละ ลุย สิบห้านาทีแล้วกูจะทันไหมวะเนี่ย ไม่น่าพาเดินสำรวจฟาร์มเลย เอ้ยไม่ ไม่ได้จะควักดาบ ไป เดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวเผื่อไปกดใช้อีกเนี่ย สวัสดีเอ้ยต้องใช้ใช้ใช้ดีกว่า ดีจ้าดีจ้า ผมไม่ได้เจอกันตั้งนาน หน้าตายังเหมือนเดิมเลย โอ้ยอะไรวะฟันไม่โดนอีก เฮ้ยกดผิดไปจำท่าดาบมา เฮ้ยเฮ้ยน่ารู้แหม เสน่ห์ของเกมเนี่ยคือมันไม่มีเลเวลครับคือคือท่านต้องเล่นแบบต้องอุ๊ยนั่น ขอพูดจบก่อนได้ไหม คือท่านต้องเล่นจับจังหวะท่านเองอ่ะ คือท่านต้องเล่นบ่อยๆท่านถึงจะเก่งขึ้นอ่ะคือเลเวลมันไม่มีจริงๆเนี่ยแหละคือเอกลักษณ์ของเกมเนี่ย มาดิวะ แหมถ้าเป็นตัวกูเมื่อห้าปีก่อนนะมึงกูไม่กล้าออกมาหาขนาดนี้หรอกไงก็กลัว ขอตีตาหน่อยเถอะมึง มันโกรธแล้วอะ หางเป็น หนามเลย เฮ้ยแงบแงบเออ บางท่าก็รู้แต่ก็หลบไม่เคยมันหลบไม่ทันเลยล่ะครับ กำลังตีอยู่ โอ้โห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 กระโดดเป็นบ้าคลั่งเลย เฮ้ยอ่า กูตีไม่เข้า นั่นโดนจนได้ ใจเย็นพี่อื้อหือ สบาย ชุดเกราะมันชุดเกราะมันชุดระดับสูงอ่ะไอ้เฮียนี่ไอ้โอ้โห มอนเตอร์สัญลักษณ์ของภาคนี้ หมู บัฟฟังโก้ไอ้หมูโง่ๆเนี่ยแหละครับ เห็นแม่งเห็นแม่งตีมั่วๆนะมันตีโดนนะไอ้หมูบ้าเนี่ยแม่งเล็งนะ แต่ตอนนี้ตายไปแล้วดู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 มันนอนดิโอ้แอ่งแม่งเลย สัตว์โลกผู้น่ารัก ไม่ได้โฟกัสกับ <laughs> ไม่ได้โฟกัสกับตัวบอสเลย <laughs> อะไรอ่ะอย่าถอยดินี่ขี้เกียจกิ้ง อ๋อ มาดิอ่ะโห ผมไม่ได้เก่งอะไรเลยนะใครๆก็เล่นได้อะจริงๆเล่นเล่นแบบผมนี่คือโคตรกระจอกเลยรู้ป่ะ <laughs> skill ระดับ rookie rookie F เลยด้วย บางคนอาจจะต้องขอประทานอภัยนะคือผมตอนนี้ผมติด ติดนิสัยหมุนมุมกล้องเกมนี้ไม่รู้เป็นไร ชอบหมุน ดูดิดูดิ ไม่เอาไม่ใช้ ไม่เอาไม่เอาไม่ใช้ไม่ใช้แม่งโกงไป แค่นี้ก็โกงครับพอแล้วไอ้เหี้ย ทำไมแว่นมันมัววะมองไม่เห็นเลย อุ้ย เจ็บดิเจ็บดิตัดขาไปดิอ่ะ เราจะมาเงียบเงียบเหรอโอ้ นะน้ำลายห้อยเลย แม่ผมหายไปไหนหมดวะ ทั้งไซโคนอ๋ออยู่ข้างๆ โอ้บินแล้วไปไปไหนก็ไปไป ขอรับดาบแป๊บ เบอร์หกเหรอไม่ไม่เบอร์เจ็ด เฮ้ย ง่ายจังรู้สึกว่าถ้าเล่นบนอีมูมันมีอ้าวไปเบอร์เก้าเลยเล่นบนบีอีมูเล่นบนบีอีมูเล่นบนอีมูเนี่ยรู้สึกมันจะออนไลน์ได้นะแต่ผมไม่รู้ทำยังไงวะแต่น่าจะทำได้เลย เคยเห็นฝรั่งมันทำกันเคยเคยเข้าไปอ่านเว็บบอร์ดฝรั่งเห็นฝรั่งมันเคยทำกันอยู่ ว่าแต่เออลงมาดิ กวางแหมช่วงนี้คริสต์มาสซะด้วย เข้ากับบรรยากาศมากเลย อากาศแม่งติดลบจะจะสิบแล้วอะ คือลบสิบที่ไทยกับลบสิบที่ที่ที่เมืองนอกนี่แม่งต่างกันนะท่านจริงๆ คือที่ไทยหนาวเท่าไหร่อะเอา อยู่เมืองนอกนี่คือคูณสิบไปเลยจริงๆโอ้ไปกินข้าวเอ้ยไม่ใช่กินกินอาหาร อย่างยี่อย่างยี่สิบห้าองศาที่อังกฤษนะ แม่งคือมันร้อนเท่ากับสามสิบห้าองศาของบ้านเราของเมืองไทยเลยนะจริงๆร้อนแบบแดดเปรี้ยงเลยอะ ตอนแรกผมก็ไม่อยากจะเชื่อแต่แม่งร้อนจริงๆยี่สิบห้าองศา ตอนแรกผมนึกว่าแม่งจะอากาศเย็นๆแม่งไม่ใช่เลยเฮีย ร้อนแบบบ้านเราเลย บอลมันง่ายไงเล่นเล่น quest หมู่บ้านผมเลยแบบพูดไปเรื่อยเปื่อยได้ <laughs> ไม่ต้องตั้งสมาธิมากตีตีไปเดี๋ยวมันก็ตายเองแหละ <laughs> โอ้ยตีก็ไม่โดนเนี่ย อุ้ย ตกใจไปกันอ่ะเบาจะตายชัก มาดิเออ เงี้ย ตัวละครคนอื่นก็ใส่ชุดก่อนนะครับส่วนผมเหรอไอ้เหี้ยอุ้ย ฝีมือไม่ถึงในการใส่เกราะ <laughs> ยังล่าลาทะเลาะลูบี้ไม่ได้เลยตีมาจะ ติดร้อยตัวแล้วมั้งกี่ร้อยแล้วก็ไม่รู้ไม่ตกสักที ขี้เกียจแล้วแม่ง สู้ก็ยากยากเนี่ย โดนอีกแล้วโอ้ ปกติอะโดนโดนประมาณสองทีผมต้องวิ่งหางจุบตูดอะไรเงี้ย โอ้ไซโคลนไม่ทันได้ไล่เวทเลย มันก็อึดเหมือนกันนั้นเนี่ยทำไมสู้โอ้ เห็นหมดอะ อยู่เฉยๆได้ไหม เออ ตาบอดสองข้างยังอ๋อยัง กำ ไม่เห็นเป๋เลยอยู่ๆก็ตายซะงั้น โอ้ยอะไรวะ งง โอ้รู้สึกน่าจะได้แค่ตัวนี้มั้งยี่สิบกว่านาทีแล้ว เก็บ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 ล่าเนื้อล่าเนื้อ เอาปีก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  เยี่ยมเฮียสึกได้เกตโอ้ย มันไม่ทันได้เป๋เลยคุณเอ้ย ทำอะไรเฮ้ยไอตัวนี้เป็นฮันนี่ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมใช่ใช่ เก็บได้ป่าวะ เต็ม อ๋ออ๋อเออเต็มแล้วจริงด้วย เฮ้ยบรรยากาศดีดี นากากุก้าเพื่อนยาก ไม่อยากไปตีกวางเลย ลิ้นห้อยเลย โอ้โหยี่สิบสี่ละสงสัยได้แค่สองตัว เย็ดหมูกองยังรอ โอ้ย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  ตึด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  เฮ้ยเฮ้ย โอเค รู้สึกว่ามันได้เวลาแล้วล่ะนะ ก็ได้เวลาแล้วก็ขอจบเลื่อยเปื่อยสี่ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าเลื่อยเปื่อยภาคหน้าแล้วกันนะ ผมอาจจะหยิบเกมเก่ามาเล่นก็ได้ยังก็ติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับ part เลื่อยเปื่อยสี่ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม นอนละ sleep เพะ